กำลังโป่งเล็กๆ แล้วทางโคนมันอะหวานดีโว้ย มากินขนมจีน
วางมือนะ วางปากมือนะ
พี่ดาใส่เกงซับไหมน่ะ
กดลงไปลูก
พี่ดา
ใส่ครับ
รื้อขาให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ ยายถามอะ
อ่ะ รื้อกระโปรงให้ดูหน่อยดิ
ว้าย แม่ก็พูดไป มันลงรื้อกระโปรง กระโปรงอะไรตรงนี้
อายา เขาก็ใส่กางเกงอย่างนี้แหละลูก เออ กลัวหมีราคาแพงออก
สนุกแล้วคนนู้นนะแม่ดู ปวินน่ะนะ
ปวินครับ หนุกไหมลูก
วิน
วิน
ยายถามสนุกไหม
เออ เป็นยังไง ดูเขายืดนั่นน่ะ มาให้ยายกอดมั้งนะลูก
เว้ย โดนหัวหมาม้าน่ะ
โอ้ย กลิ้งลงเขาเถอะวะ
ต่อมาด้วยไหมเธออะ
มีชุดเอ็กซ์ตร้าเพิ่มป่ะน่ะ
มีชุดเดียว ก่อนบอกมีชุดเดียว
มารื้อในกล่องข้างบนนี่ ชุดเล็กนาย ไอ้เจ้าวินมีอยู่นะ อยู่ในห้องยาดาเนี่ย แวะดู
เขย่าดินออกหน่อยนึง
โอ้ ไอ้ดำเก็บผักให้แม่กินวันนี้
ฝนตกไหมเนี่ยแม่
กำลังว่าอยู่ เอ้ย ไม่เอ้ย ถีบหมูกลิ้งลงเขาหน่อยดิ
ได้เมียใหม่นะแม่ ตรงนั้นเป็นคนดูดด้วยนะ
เอาเลย เอาเลย มันมีประกันหรือเปล่า เมื่อกี้แม่ไปนั่งถอนหญ้าหน่อย ยกขึ้นยกลงหน่อยเดียวขาสั่นยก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 กับแม่หลังไม่ดี เออ เอาจนแบบฝรั่งน้อยมาเห็นแม่ขาสั่นเอวสั่นยกยก โอ้ย นู่นน่ะ
นี่แม่
เนี่ย เลือกเอาอย่างเงี้ย นั่นแหละ จับเลือกเอายอดใหญ่ๆ อย่างเงี้ย
อ้าว เจ้านายโยนทิ้งทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่มาเอาตรงนี้ดิมี ตรงนี้มันเริ่มโตแล้วนี่
เดี๋ยวผิดใจยายเจ้านายอ่ะ เดี๋ยวผิดใจยาย เลือกเอาที่เป็นช่อใหญ่ๆ อ่ะลูก มันยังเล็กอยู่
นู่นฝั่งนู้นก็สูงนู่น ฝั่งนู้นน่ะ
ก็ไม่ต้องเยอะหรอก พอได้กิน อือหือ กำลัง
เอาไปเต็มถุงนั่นแหละ เอาไปเต็มถุงนั้นเลย
เต็มถุงนั้นน่ะนะ
เอาไปนั่นแหละ เซแมน ถุงใหญ่เซแมนเนี่ย
เธออีกชั่วโมงก็ไม่นั่น เพราะผักมันยังไม่โต
มึงถามคนเอาก่อนได้ไหม
เออ ผักมันยังไม่โต นั่งจิ้มสัก 3 ชั่วโมงมันจะเต็มไหมน่ะ
ฉันจำใจดมกลิ่นให้เธอเนี่ย
ถ้ามันต้นใหญ่ๆ ก็เพราะว่าอย่างปกติยูไม่ไปจับ วันนี้ทำไมจับ โอ้ย เอาใจแม่สุดเลยเว้ย ลูกสาว
เมื่อวานก็เกือบได้บุญ
อยากได้อะไรจากแม่
เอ้ย มึงไม่ต้องอยากฝันทั้งคู่เลย
เดี๋ยวนายมันจะตกนะ
เอาว่าไปลูกสาวเก็บกระเทียมให้แม่กินนะปีนี้ โอ้ย นาย
แม่ดู แม่ดู
ปล่อยมันกลิ้งไปเลย <laughs> ปล่อยมันกลิ้งไปเลย
แม่ก็มาอีก ชวนเราให้มาวันหลังอะ
ตัวเองจะลงไปเอง เออ
รักกัน รักกัน